วิจารณ์สนั่นเร่งดันกฎหมาย Entertainment Complex เข้าสภา ทั้งที่ภารกิจค้นหาผู้รอดชีวิตตึกถล่มยังไม่จบ กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ค่ะ หลังจากที่ประธานสภาวันนอร์บรรจุร่างพรบ Entertainment Complex แทรกเข้าระเบียบวาระการประชุมสภากันกลางสัปดาห์ โดยให้พิจารณาพรุ่งนี้ 3 เมษายนทันที ด้วยความฉงนสงสัยนะคะว่าทำแบบนี้มันผิดที่ผิดเวลาหรือไม่ เพราะคนไทยก็เพิ่งผ่านเหตุแผ่นดินไหว ไหนจะภารกิจกู้ภัยค้นหาผู้รอดชีวิตใต้ซากอาคารสตง.ก็ยังไม่เสร็จสิ้น ซ้ำยังโดนฝ่ายค้านฟาดแรงๆว่า รัฐบาลกำลังลุยไฟดันทุรังเอาร่างกฎหมายนี้เข้าสภา ทั้งที่มีร่างกฎหมายอื่นๆค้างอยู่จำนวนมาก ร้อนถึงประธานวิปรัฐบาลนายวิสุทธิ์ชัยนรุณต้องออกมายืนยันนะคะว่าจะยังไม่มีการพิจารณาร่างพรบ Entertainment Complex ในวันพรุ่งนี้ แต่จะนำเสนอญัตติด่วนเหตุแผ่นดินไหวก่อน เพราะเรื่องนี้สำคัญที่สุด ทุกพรรคทั้งพรรคร่วมรัฐบาลและฝ่ายค้านก็เห็นตรงกัน จะได้เสนอเรื่องที่เป็นข้อบกพร่องและข้อเสนอแนะไปยังรัฐบาล ส่วนเรื่อง Entertainment Complex ไม่ใช่เรื่องเร่งรัด โดยจะขอมติสภาให้เลื่อนไปเป็นสัปดาห์หน้า เป็นวันที่ 9 เมษายนนี้ ซึ่งไม่น่ามีปัญหาค่ะ ว่ากันตามตรงเรื่อง Entertainment Complex ถือเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล ที่หวังให้เป็นโครงการดึงดูดเม็ดเงินมหาศาลเข้าสู่ประเทศ เรื่องนี้รัฐมนตรีช่วยคลังคุณจุลพันธ์ก็เคยให้ข้อมูลนะคะว่า โครงการนี้จะมีเงินลงทุนอย่างน้อยจุดละไม่ต่ำกว่า